สวัสดีครับ นี่ก็คือเพื่อนคู่ใจในการเดินทางครับผม มากับมอเตอร์ไซค์ คู่ใจ ซูซูกิ K125 นะครับผมคุณปู่นะครับ พามา ท่องเที่ยว อย่างปลอดภัย ตอนนี้แวะทานอาหารก่อนนะครับ คือร้านอาหารนะครับผมอยู่ติดถนนเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็มีรถ มาพักทานอาหารเยอะมากครับบิ๊กไบค์ ก็มาครับ โอเค จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับ